สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับผมนะครับมื้อนี้ก็ มาพบมาพ้อกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับผมพี่น้องนะครับก็เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมา สรุปข่าวสู่ฟังเนาะครับ สรุปข่าวสั้นๆ เข้าใจง่ายๆ ตามสไตล์พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับผมพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมา สรุปข่าวประเด็นร้อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นประเด็นร้อนอีหลีนะครับ ก็คือว่าตามหัวข้อนะครับ ทัวร์ลงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นะครับผมหลังตอบไม่คืนดีแพรวพราว นะครับผมไม่รับงานคู่ เกิดอะไรขึ้น นะครับ คือก่อนอื่นพี่น้อง เดี๋ยวผม เท้าความสู่ฟังก่อนนะครับว่า เหตุการณ์ที่ทัวร์ลงนะครับผมทัวร์ลงเพราะว่า ไม่ได้ดูข้อมูลเริ่มต้นนะครับ ทัวร์ลงเพราะว่าไปเบิ้ง รายการคุยแหลกแดกดึก นะครับ ของทาง พี่มดดำ ที่เพิ่นมาออกอากาศเมื่อ2มื้อที่แล้ว2วันที่แล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ เพิ่นถ่ายทำไว้สิเป็นเดือนแล้วพี่น้องนะครับ ถ้าผู้ใดตาม เพจตามช่องของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นอัปเดตงานให้เบิ่งครับ ซึ่งรายการของพี่มดดำนะครับ เราไปถ่ายตะโดนแล้วพี่น้องนะครับ ที่นี่คนก็เลยเพิ่งได้เบิ่งรายการมาที่นี่ครับพอเบิ่งรายการนะครับ ในรายการก็คือว่า ทางมันจะมีช่วงหนึ่งเลยนะครับ ทางพี่แจ็คแฟนฉันนะครับก็ถามทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่า ไม่คืนดีใช่ไหมไม่คืนดีจริงเหรอ อะไรอย่างประมาณนี้นะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็ว่าบ่คืนดี นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ ไม่รับงานคู่ เหตุผลที่บอกว่าไม่รับงานคู่ เพราะว่า มันก็ยังมีประเด็นดราม่าอยู่แบบนี้นะครับ มันก็บ่สนิทใจที่สิไปรับงานคู่ก็วอนให้เจ้าภาพเห็นใจนำเด้อประมาณนี้นะครับ แต่งานเก่าที่รับไว้ยังไงก็เคลียร์เหมือนเดิมไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือความเก่าที่พี่น้องนะครับ ก็คือว่าที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราเว้าความเนี่ยครับเราเว้าตั้งแต่ไปอัดรายการตั้งแต่เกือบ1เดือนที่แล้วนะครับผม เดี๋ยวทีนี้ก็ ประเด็นที่2ทางพี่มดดำเราก็ ถามว่ารู้ได้ยังไง ว่าแฟนนอกใจ นะครับ เพิ่งพยายามถามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็ บ่ายเบี่ยงบ่อยากตอบแล้วครับบัดที่นี่เพิ่นก็เลยว่าก็อ่านไงว่าซั่นครับ พี่มดดำก็ถามว่าอ่านอะไรประมาณนี้ครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็เลยเฮ็ดมือขึ้นมาเหมือนนั่นแหละครับพี่น้องมันก็เหมือนว่า อ่านโทรศัพท์นั่นแหละครับก็คือพูดง่ายๆเราไปเห็นหลักฐานในโทรศัพท์นั่นแหละครับแต่ในรายละเอียดตัวเนี้ยครับก็คือบ่ลงลึกแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราบ่ได้พึ่งมาเว้าเลยครับเราเว้าตั้งแต่ไปอัดรายการของพี่มดดำซึ่งประมาณเกือบ1เดือนแล้ว แต่บังเอิญว่า ทาง FC นะครับบ่รู้ว่า FC ทางไหนแล้วครับพี่น้องนะครับบ่ได้เบิ่ง ข้อมูลเลยครับ คือจับข้อมูลมายำใส่กันนะครับ เพราะว่ารายการของพี่มดดำเพิ่นมาออกอากาศหลังจากที่ทางอดีตภรรยาครับออกมาขอโทษนะครับ แล้วก็มาฮ้องไห้แม่นบ่ครับ อยากให้คืนดีจั่งซี้ครับ บัดทีนี้พอรายการมาออกทีหลัง แล้วก็มีไปเห็นคำพูดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าบ่คืนดี บ่รับงานคู่จั่งซี้แหมครับ ก็เลยว่าคือใจดำแท้นะครับ เมียอุตส่าห์ออกมาขอโทษแล้ว ส่ำนี้ให้อภัยบ่ได้บ่ บ่เห็นแก่ลูกบ่ บัดทีนี้ครับพี่น้อง ไปทัวร์ลงลาวอีกบัดทีนี้เนาะครับ แล้วก็มีอีกบัดทีนี้ครับพี่น้อง บัดคนอื่นยังให้โอกาสได้ คนอื่นก็คือสิหมายถึงพี่นัตตี้นั่นแหละครับ ที่ว่าเพิ่นเพิ่งเฮ็ดคลิปออกมา มื้อวานมื้อก่อนผมก็ได้เฮ็ดคลิปคือกัน ก็โยงไปใส่อีกนะครับว่า บัดที่คนอื่นยังให้โอกาสได้ บัดกับเมียให้โอกาสบ่ได้บ่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ลำบากนำกันมา บัดทีนี้ครับ ไปอีกแล้วพี่น้องนะครับ ลามไปอีกนะครับ ซึ่งมื้อนี้ผมก็เลยอยากมาชี้แจงว่า คลิปที่ได้เบิ่งหรือว่ารายการที่ได้เบิ่งล่าสุดของทางพี่มดดำนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่แม่นว่าเพิ่งไปเว้าหลังที่เพิ่นออกมาขอโทษ เพิ่นเว้าเพิ่นไปอัดไว้ตั้งแต่เกือบ 1 เดือนที่แล้วแล้วนะครับ ผมคือเว้ามาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่แรกๆ ซึ่ง ณ ปัจจุบันตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวบ่ได้มาเว้ามาหยังเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ลาวเดินสายรับงานรัวๆแล้วพี่น้องนะครับ ล่าสุดก็ไปทางเหนือแล้วนะครับ ออกงานทุกมื้อครับ คือก็เลยมาชี้แจงว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวบ่ได้เว้าเด้อพี่น้อง หมายถึงว่าบ่ได้เว้าว่าเพิ่งมื้อสองมื้อที่ผ่านมาเด้อครับ อย่าจับข้อมูลมายำใส่กันนะครับ แล้วก็ไปทัวร์ลงลาวเนาะครับ ก็อยากออกมาเว้าในส่วนตรงนี้ให้เห็นใจให้เข้าใจนะครับ มื้อนี้เลยมาอัปเดตข่าวสู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ จั่งใดก็เจอกันใน EP ต่อๆไปเด้อครับผมนะครับ มื้อนี้มาสรุปข่าวให้ฟังนะครับ ว่าที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทัวร์ลงอะ ทัวร์ลงเพราะว่าเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังเว้าอยู่บ่เซา รายการที่ไปออกคือไปออกตั้งแต่โดนแล้วนะครับ บ่แม่นว่าหัวแต่ไปออกเนาะครับพี่น้อง เจอกัน EP ต่อไป ขออภัยครับ EP ต่อๆไปเด้อครับผมนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ